สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโบกี้ก็จะขอมาเป็นเด็กสยาม 1 วันนะคะเราจะมาที่ป๊อปมาร์ทสาขาสยามสแควร์นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะว่าโบกี้เนี่ยจะมาซื้อน้องโนะนั่นเองได้ค่ะว่าตอนนี้เขามีน้อง Hirono นะคะเวอร์ชั่นที่ฮาโลวีนนั่นเองค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาจุ่มน้องโนะสักหนึ่งจุ่มนะคะ มาช่วยกันดูนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยโบกี้จะได้ตัวไหนไปนะคะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตัวอีกานะ ถ้าอีกาไม่ได้ขอเป็นตัวนี้ น้องโซซีเรียส เราไม่รู้อันไหนเป็นอันไหน แล้วเราจะไม่ด้วย
ไม่สรุปเป็นนี้
อันนี้แล้ว
เอออันนั้นมันโล่งกว่านี้
เอาอันนี้ หนึ่งจุ่ม เดี๋ยวเราค่อยมาหาแกะคน ป๊อปมาสยามสแควร์เห็นไหมคนน่ารักมากเลยอ่ะโซเอาหมดเลยอ่ะ โซเอาหมดเลย อดได้เลยโซเอาอ่ะ เสียดายจัง มาทุกคน ออกมาจากป๊อปมาร์ทนะคะสยามสแควร์แล้ว ไม่อดเลย เราไม่ได้เลยนะ Why so serious อะไรเนี่ย ซีเรียสเลยไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งเขาโซเอาหมดเลย นี่ได้ตัวนี้มาแทน Hirono นะคะ คอล่าสุดนะคะจาก Monster Carnival ไปดีกว่า เซ็งเลย ไม่ได้คอนั้นเลยอ่ะ Why so serious ซีเรียสเลยเนี่ย ออกมาจากป๊อปมาร์ทแล้วไม่ได้สักอัน เนี่ยเธอทุกคนเดี๋ยว coming soon นะ Hirono เขาก็จะมาเปิดใกล้ๆกับป๊อปมาร์ทเลยนะทุกคนดูนู่นนี่โอ้ รอเลยขวัญใจเราจะมาเปิดที่นี่แล้วสยามสแควร์นะจ้าน้องโนของเรา เราเดินมาเรื่อยๆนะสยามสแควร์นะคะนี่ทุกคน ทุกคนดูนี่ ที่นี่จริงจังปะ นี่ดูอีเวนท์ที่นี่แบบสุดยอดเลยอ่ะ โอ้สยองไหมล่ะ ว้าวศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ก็จะมีให้ดูชัดๆอีกทีนึงนะ เขาจัดนะ 22 ถึง 26 ตุลา เห็นไหมเนี่ย เขาให้เสี่ยง CMC นะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปถ่ายรูปกับผีที่อยู่ข้างในนะบ้านผีสิง อ๋อทำอย่างนี้เหรอ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดินจากฝั่งนู้นมานั่งที่พารากอนนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะว่า Hirono นะ ตัวคอล่าสุดเลยนะ จะเป็นตัวไหนไปดูกัน จะเป็นตัวที่เราชี้ไว้ไหมว่าเราอยากได้หรือเปล่าเน้องอีกา เดี๋ยวเรามาดูนะ ชึบนี่ มาแกะดูกันทุกคน แบบเดิมนะ เราจะไม่ดูการ์ด เห็นตัวนี้แล้วทุกคน นี่ตัวนี้ที่เราก็อยากได้ยมทูตโอ้ยอะไรเนี่ย สรุปคือเห็นหน้ากากเรารู้เลยว่าเราได้ตัวไหน นี่ ตัวนี้เลย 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 นี่ นี่ชึบ นี่น้องก็จะถือแบบนี้นะ คนแล้วก็นี่ใส่หน้ากากได้ด้วยปึ๊บ น่ารักมากๆ แต่เดี๋ยวมันต้องใส่แท่งไฟนะสิเพราะว่า คอเนี้ยเขาพิเศษก็คือมันสามารถตั้งปุ๊บไฟมันก็จะขึ้นมาเลยนะต้องไปซื้อแท่งไฟนะทุกคนเดี๋ยวค่อยไปซื้อ น่ารักมาก โอเค ได้ตัวที่ชอบเหมือนกันนะคะ มันจะมี2ตัวที่เป็นอีกากับตัวยมทูตที่เราชี้ไว้ก็ได้สมใจนะคะ เย้